มาเบิ่งอันนี้ แมงหวี่ขาวหลายจนขนหัวลุกเบิ่ง โอ้ย ตายตาย เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ แตงกำลังดกจ้ะพี่น้อง ก็มีกาวดักแมลงมา ปึ๊บ เบิ่ง นี่มันสีเหลืองเนาะ นี่ เหนียวจ้ะ มันหลาย แมงหวี่ขาวบินมองแวงมองแวงนี่ เบิ่งเบิ่งนี่ ขาวๆ นี่ ใต้ใบนี่ พุ้นน่ะ ค่ะ เขาจะเฮ็ดจั่งใดดี เอาน้ำใส่อันกะละมังมาจุ่มลงไป มันก็ดีดโตขึ้นได้ไหมจ้านี่ เด็ดได้จ้ะนี่ ตายมันติดเลยเด้อทุกคน ขาวเต็ม โอ้โห บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวเก็บแตงชุดนี้แล้วก็จะรื้อออกจ้ะ แตงมันแมงหวี่แห้ง ทุกคน ยังบ่ยอมหนีเลย ตายตายตาย จะเฮ็ดจั่งใดดี จะเอาน้ำมาฉีด เดี๋ยว น้ำมาฉีด เห็นไหม แล้วก็มันมาเกาะอันนี้มา แตงกำลังงามไหมจ๊ะเบิ่ง จั่งใดดี ดูดกินน้ำเลี้ยงอันของแตง บ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดดี ก็ได้แต่นี่ ไล่ให้มันมาติดกาว นี่จ้ะ แล้วก็ย่อง กินแต่ใบอ่อนบัดนี้ ใบล่างๆ บ่ค่อยกินแล้วนี่ ใบล่างๆ มันจะลงไปไข่ แต่ตัวอ่อนกลางคืนเขาจะ ตัวอ่อนกลางคืนจะมากินน้ำเลี้ยง จะมากินน้ำเลี้ยงของใบอ่อนลงไปไข่ใต้ใบแก่จ้ะ แต่ใบแก่ แต่ว่าใบอ่อนเขาสิเด็ด มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงของแตง เด็ดใบออก นี่ใบข้างล่างนี่เขาก็จะไข่จ้ะ ล่างนี่ก็จะไข่ไว้ โอ้ย หลายครับพี่น้อง สงสัยจะไม่ได้กินแล้วแตงนี่ ไม่ได้กินแตงแล้ว แตงเขาก็หลายหลายได้ยังดกอยู่จ้ะนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย เต็มใต้ใบอยู่จ้ะนี่ มันก็จะขยับขยับ พุ้นน่ะ มันมาขึ้นมากินพุ้น มันขึ้นมากินน้ำเลี้ยงอยู่ใบอ่อนเฮา พุ้นน่ะ เต็มอยู่ มันไปติด บินบ้องแว้งบ้องแว้ง จะแล่นใส่อันไฟเหลืองๆ จะแล่นใส่ไฟเหลืองๆ แล่นไปติดตับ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  แต่มันก็บ่หมดดอกจ้ะนี่ เบิ่ง แผ่คักเนาะ จะได้รื้อแตงแล้ว เสียดายแตง โอ้ย ตายตาย ตะมุตะมิแท้ ตายตายตาย แมงกันพี่น้อง แมงกัน เบิ่ง เอา ไอ้ บ่มีใบเลย <laughs> กี่ดีอยู่ เอาเท่านี้ละจ้า